สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะครับผมเมื่อกี้ทำคลิปไปแล้วทำไมเสียงมันหายครับผมต้องทำใหม่โอเคไม่เป็นไรนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่ในหน้าเว็บ Yulgang ยุทธภพครบสลึงอีกแล้วนะครับผมก็อัปเดตประจำสัปดาห์เนาะ ก็สัปดาห์นี้นะครับผมวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอะไรอัปเดตกันมาบ้าง เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน นะครับผมสำหรับการอัปเดตในอาทิตย์นี้นะครับผม มีอะไรบ้างนะครับผม ไอเทมสุดพิเศษนะสำหรับมือใหม่ไอเทมเก้าบาทซึ่งมันจะเปิดในช่วงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ ซึ่ง จากการที่ผมหาข้อมูลและทำสถิติแล้วแล้วแบบความเป็นไปได้ว่าไอเทมเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างไอเทมเก้าบาทนะครับผมก็จะมี มนทินป้ายยุทธคุ้มจิต ยา เซียนอัตราแล้วก็ยายายาโสมอัตรานะครับผมยารักษาบาดเจ็บอัตรานะครับผมที่ผมคิดไว้ว่าเก้าบาทเนี่ยความเป็นไปได้สูงสำหรับ กลุ่มไอเทมพวกนี้ นะครับอันนี้คือคร่าวๆอันนี้คือเป็นการคาดเดา หรือว่าสมมติฐานล่วงหน้าว่ามีความเป็นไปได้อันนี้เก้าบาทเนี่ยมาเกือบทุกรอบไร้มลทิน อันนี้คือน่าจะใช่แน่ๆ นะครับสำหรับสายที่แบบ เอ่อเวลนะครับผม คือ ไอ ดี หนึ่งซื้อได้ครั้งเดียวเท่านั้นเนี่ยแบบนี้แหละครับ ต่อมานะครับ เอ่อกล่องสุ่มชุดประจำชาติญี่ปุ่นนะครับคาวาอี้นะครับ ก็หลายคนที่ดองคลุม นะครับตระกูล ชาติญี่ปุ่นก็ไปประมาณหน้าฝนใช่ไหม ยูกะตะยูกะตะยูกะตะต่างๆสีต่างๆหลายๆแบบ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าของเพศหญิงหรือว่าสีออก ดำๆเทาๆของผู้ชายหรือว่า ตระกูลญี่ปุ่นอะเออยูกะตะ หรือว่าประเภท บอกไม่ถูกจะมีแบบประเภทแบบลายแบบอะไรพวกนี้ นะครับ ก็เป็นการคาดเดาหรือว่าสีชมพูของผู้หญิง นะครับที่มีโบข้างหลังเรียกโบหรือเปล่าเรียกว่าอะไรช่างมันเถอะ นะต่อมา สามนะครับ เอ่อ หลังจากพูดไปสองแล้วสงครามร้อนระอุเอาจริงๆไอ้สงครามเนี่ย ผมผมสงสัยมากเลยทำไมมึงไม่ทำทีเดียวไปเลยวะ มึงทำสัปดาห์เว้นอาทิตย์เว้นสัปดาห์เว้นอาทิตย์แบบ เปลี่ยนใหม่เป็นรอบรอบหน้าสมมุติว่ารอบหน้านะเปลี่ยนเป็นสองสัปดาห์ก็ได้นะ หรือว่าหนึ่งเดือนน่ะ เดือนเว้นเดือนก็ยังดีอ่ะ <laughs> เออ คือ ไม่ต้องมาแก้หลายรอบไงจะได้รู้ว่าแก้อะไร อันนี้คือแก้เหมือนไม่เขาไม่เรียกว่าแก้อันนี้เขาเรียกว่าจัดกิจกรรมมาแบบไม่มีอะไรจะทำอ่ะ เออคิดไม่ออกแล้ว ว่างั้น ต่อมานะชุดคลุมประจำเดือนนะสาวงามซังกุงนะครับกับ สุภาพบุรุษองครักษ์อะไร นี่ถ้าเรามองก็แดจังกึมเนาะใช่ไหมเกิดทันหรือเปล่าวะ เกิดทันหรือเปล่า นะครับ ถ้าเรามองก็แดจังกึม นะครับผมก็เป็นคุมเดือนนะครับผมก็จะมีแบบทั่วไป แบบ G แบบ วาย จี นะครับผมปกติเลยก็มี option ต่างๆตามนี้นะครับ ไม่ต้องพูดแล้ว ต่อมากิจกรรมหมูทอง กิจกรรมหมูทองก็ กิจกรรมเดิมนะครับ เอาเป็นว่า quest หลักอยู่ที่เท่าพยากรณ์ quest หลักอยู่ที่เท่าพยากรณ์เราไม่ต้องการ quest หลักแบบนี้ เอาจริงเอากล้องไม่โฟกัส นะครับผมกล้องไม่โฟกัสหน้าไม่เป็นไร นะครับ ทำไมอ่ะกล้องมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจนอ่ะผมปิดไปก็ได้นะมันขัดใจนะครับผมก็ สำหรับ quest หมูทอง quest หลักอยู่ที่เท่าพยากรณ์ครับ นะ หมูทองไม่สามารถรับได้เกินหนึ่งตัว ชัดเจนไหม นะครับหมูทองไม่สามารถรับได้เกินหนึ่งตัว แต่ถ้าส่งหมูทองอัปเกรดไป แล้วหมูทองธรรมดา drop ไหม อันนี้ผม test แล้วไม่ drop นะครับผมสำหรับการที่จะส่งนะครับให้ส่งหมูทองธรรมดาก่อน ที่หมูทองอ่ะนะแล้วค่อยไปส่งหมูอัปเกรดหมูอัปเกรดคือมันต้องมาคุยกับเท่าพยากรณ์พอคุยเท่าพยากรณ์ quest นี้มันจะหายไป แล้วก็จะได้หมูทองอัปเกรดมาซึ่งจะไปส่งครั้งที่สอง นะครับเอาง่ายๆคือหมูธรรมดาและหมูทองเนี่ยไม่สามารถดูอยู่ร่วมกันได้ นะครับ อยู่ร่วมกันได้ในกรณีที่ ข้ามวันไปเราสามารถรับ quest ได้ที่ เอ็น พี ซี เท่าพยากรณ์อีกครั้งและหมูก็จะมีสองตัว เป็นแบบนั้น ถ้ากรณีเราอยากทำ quest สองตัวแล้วส่งธรรมดาแล้วส่งแบบอัปเกรดอันนี้แบบนี้ได้ นะครับ แต่ถ้าเราอยากได้พร้อมๆกันมันไม่มีที่อื่นยกเว้นคนละวันนะครับผมพยายามทำแล้วแต่ไม่ได้ มันไม่เหมือนครั้งก่อนๆนะครับต่อให้เราอัปเกรดหมูทองธรรมดาเราก็ยัง drop อยู่ นะครับ นี่แหละ ที่ไม่ค่อยชอบ อีกอย่างหนึ่ง สำหรับ quest ภารกิจอ่ะครั้งที่แล้วผมอาจจะไม่ได้อ่านครั้งนี้ผมมาอ่าน ต่ำกว่าคลาสสอง หนึ่งล้านแล้วคลาสสองเท่าไหร่ เพราะพอมาบรรทัดถัดไปคลาสสามถึงคลาสห้าอันนี้เข้าใจได้เซียนหนึ่งเซียนสองเข้าใจได้เซียนสามขึ้นไปเข้าใจได้อยู่ดี เอาเป็นว่าเราตั้งแต่อะไรตั้งแต่ ต้องบอกว่า ตั้งแต่คลาสสองลงมาแล้ว หรือว่าใช้คำว่า อะไรดีอะ ไม่มีคลาสถึงคลาสสอง เหมือนเหมือนเหมือนคลาสสามถึงคลาสห้าเขียนว่าไม่มีคลาสแล้วก็คลาสสอง หรือไม่นั้นก็ ตั้งแต่คลาสสอง เดี๋ยวนะ <laughs> คือมันไม่ใช่คำว่าตั้งแต่ใช้คำว่าต่ำกว่าต่ำกว่าคือไม่เอา ไม่เอาสอง <laughs> หนึ่งล้านแล้วสองเท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้นะกวนตีนกวนตีนคือตัวกวนตีนทีมงานเฉยๆอ่ะคือใช้คำแบบแปลกๆนะครับ ก็ส่งได้วันละครั้ง หมูธรรมดาหนึ่งครั้ง เนี่ยคือปัญหาคือหมูทองผมเนี่ยมันจะ ถ้าหากว่าผมส่งหมูอัปเกรดมันจะไม่ได้หมูทองธรรมดาไปส่ง มันต้องส่งตามลำดับเลย นะผมนะจำไว้ทุกคนสำหรับ quest นี้ นะครับ ต่อมา กิงจี้กิงจี้เนี่ยมีคนโหวตว่าให้ผมตีแต่ผมยังไม่ได้ตีเออนี่ก็ขอโทษด้วยไม่ว่าง ไม่ว่างแต่แต่กำลังจะว่างแล้วรอ patch ใหม่อยู่ นะครับ เขาบอกว่า เอ็น พี ซี ที่ว่าเนี่ยที่เป็นอีเวนต์เนี่ยมันไม่ออกเลย มันออกกระหลงกงไก่กับไก่กาปลากระป๋องอ่ะเออเราก็เข้าใจว่าเออถ้ามันออกแบบนั้น มันก็มีความเสี่ยงเดี๋ยวผมก็จัดสักหน่อยแหละ อาจจะไม่เยอะแต่ก็ให้มีเป็นคลิป ไหนๆก็ต้องลองเออต้องลองไหนๆก็แล้วอ่ะ นะ ต่อมา กิจกรรมตรุษจีนท่อพยากรณ์อันนี้คือ เอ่อ อืม ไอเทมนะครับเอามาขายพวกยันห้าเปอร์ยันสิบเปอร์ นะครับ โสมเซียนนะครับผม เนี่ยโสมเซียนยาเซียนอันนี้อันนี้น่าซื้อนะน่าซื้อดองสำหรับสายที่แบบอยู่ในพื้นที่นานๆหรือแบบใช้โสม พอสมควรราคาเบา เบาหรือเปล่าหรือว่าแพงไป ไม่รู้ไม่รู้สำหรับสายดองอาจจะแบบได้อยู่ ดองหมายถึงว่าดองไปเก็บเวลอะ ไม่ต้องเสียเวลาเข้าออกอย่างเช่นแบบเขตฝึกฝนอะไรพวกนี้ที่มันแบบ กล่องบอดไม่ทำงานนะครับ อะไรประมาณนั้นส่วนยันเนี่ยพวกสายออฟน่าก็น่าจะห้าเพิ่มแต่ราคามันก็ยังสูงอยู่แหละ นะครับก็มีช่วง สองสาม วันในอาทิตย์แรกที่แบบ สำหรับแพทนี้มานะ ที่เกี่ยวกับ ไอเทมเท่าพยากรณ์ขายเนี่ยในช่วงตรุษจีนเนี่ยคือมีแค่สองวันเท่านั้นที่ราคาเหรียญ เอ็ม ลงหลังจากนั้นมันก็ขึ้นกลับ นะครับขึ้นกลับไปยิ่งกว่าในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยคือ จี เอ็ม มาพูดถึงเกี่ยวกับ ขาเซียนหกแล้วก็กิจกรรมหรือว่าจะมีอะไรทำที่แบบแปลกแหวกแนวเหรียญ เอ็ม ขึ้นเฉย นะครับผมก็ประมาณนั้น ต่อมากิจกรรม กิจกรรมรับคุมฟรีนะครับ คุมฟรี คุมฟรีอันนี้หมดแล้ว กิจกรรมที่เหลือก็มีน้องเสือ น้องเสือล่าคลุม ล่าคลุมผมยังล่าอยู่นะ ไอเทมสามอย่างนี้ออกยากมากนะครับผม ออกยากมากในช่วงหลังนี้ อาทิตย์สุดท้ายขอดีๆหน่อยได้ไหม <laughs> นะครับ ขอให้มีบ้าง ขอให้โดนบ้าง บางคนเพิ่งมาร่วมยังไม่ได้กับเขาเลย ยังไม่ได้ร่วมอาทิตย์แรกไง ก็เราได้ร่วมไปแล้ว ผมยอมรับว่าผมแบบ อาทิตย์ละ ประมาณ สิบหก ตัว ยกเว้นช่วงแรกนะฮะ อาจจะหลายตัวหน่อยก็ตอนนี้ได้ไป สิบเอ็ด ตัวสำหรับคลุม นะ สิบเอ็ด ตัวสำหรับคลุม นะครับ ผมไม่รู้ว่าท่านอื่นเท่าไหร่ ปั๊มกันเท่าไหร่นะ ปั๊มคือแบบทำ quest อะ คือไล่พยายามอะ เข้า ไอ ดี ยกตี้แล้วไปทำ quest คือไปกันเป็นตี้อะครับ จะได้ไม่เสียเวลา นะครับ ออกมากที่สุดก็ไม่ ไม่พ้นแหวนพ้นกับคุ้มจิตเยอะจริง นะครับ ต่อมาก็พี่เสือนี้หมดวันที่สิบนะ ทุกชั่วโมงเลขคู่นะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง อะไรพวกนี้นะครับ นะ ก็ drop item พวก เอ่อ ป้าย ป้ายความดีนะครับผม อาวุธชุดยุทธภัณฑ์เวลร้อยถึงร้อยห้าสิบขึ้นไป พวกตั๋วความดีนะครับ นะครับ ต่อมาพิชิตคำรามคลั่ง อันนี้คือกิจกรรมหมูมาเนี่ย อันนี้แทบจะไม่น่าสนใจเลย เพราะเสียเงินเนี่ย เสียเท่าไหร่ นะ เสียเงินดูที่เสียสิบล้านอ่ะ เสียสิบล้านพวกคลาสเล็กๆหรือคลาสต่ำๆเนี่ยไปเสียหนึ่งล้านไม่ดีกว่าเลย ได้ค่าพิชิตเยอะกว่าอีก นะ เหมือนจะเยอะกว่าอีกนะ แล้วส่งได้สองรอบ เอาดี เหมือนกันนะฮะ คือเสียส่วนต่างนี่เยอะ นะ ทำอีกอันดีกว่า ว่างั้น ต่อมาก็กิจกรรมออนไลน์ต่อเนื่องเนาะ ออนไลน์ต่อเนื่องสี่ชั่ว เอ่อ จากอะไร เริ่มตั้งแต่สิบเปอร์นะครับผม พอครบหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเปอร์ สามสิบเปอร์ สี่สิบเปอร์ ตัวเลขอาจจะไม่ตรงนะครับผม ก็จะเป็น ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ นะครับ ก็ไม่ได้แก้ไขเป็นแบบนี้มานานแล้ว นะครับ ต่อมาไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วนะครับผม ก็กิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็ประมาณนี้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ขอโทษด้วยนะ ก่อนหน้านี้ที่ลงคลิปไปแล้วแบบ เสียงไม่มีนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้มาแก้ตัวนะครับผม ลงใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผม อัดใหม่ นักเลงพอ นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่แต่แบบช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง มั่วกับ ธุรกิจ เอ็น เอฟ ที พวกประมาณทำภาพ สร้างภาพอะสร้างเป็นรูปภาพเพื่อขายหรือว่า เอ่อ เล่นเกมสายฟรีไว้นะครับผม แล้วก็เก็บรอบอะวันละร้อย ร้อยรอบขั้นต่ำอะนะครับผม เพื่อปั่นซื้อเครื่องขุดอะไรพวกนี้นะครับผม หลายอย่าง นะ หรือแม้ทั้งแบบระบบขุดออโต้ทุกทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม ก็ติดตามดูกันได้นะครับผมนะ ผมไม่สนับสนุนการลงทุนนะครับผม เพราะการลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม ไปละ